สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอ้อยอีกแล้วนะคะเด็กๆ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่แปดแล้วนะคะเด็กๆ ซึ่งหัวข้อที่เราจะมาเรียนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือการแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหา โดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะ วงเล็บตอนที่หนึ่งนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูก็เลยอยากจะให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็นำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในการทำแบบฝึกหัด แล้วก็ในการเรียนระดับที่สูงขึ้นนะคะเด็กๆ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูขอเฉลยในข้อที่สองในครั้งที่แล้วที่คุณครูให้ทำนะคะ ที่จริงคุณครูให้ทำหลายข้อ แต่คุณครูขอยกมาอธิบายแค่หนึ่งข้อนะคะ เพื่อเป็นการเกริ่นหรือทบทวนเพื่อที่จะเข้าสู่เนื้อหาต่อไปนะคะ เฉลยนะคะ ข้อสองนะคะ มะม่วงสิบผลราคาหกสิบบาท ผู้ซื้อมะม่วงสามสิบหกบาทจะได้กี่ผลนะคะ ในที่นี้เขาพูดของ มะม่วงแล้วก็ราคาที่ซื้อสองอย่างนะคะ ของสิ่งสองสิ่งนะคะ ค่ะ วิธีทำค่ะ บรรทัดแรกนะคะ เราก็จะได้มะม่วง ขออภัยค่ะ ซื้อมะม่วงหกสิบบาทได้มะม่วงสิบผลนะคะ เด็กๆ บรรทัดที่สองค่ะ ซื้อมะม่วงหนึ่งบาทได้มะม่วงสิบส่วนด้วยหกสิบผลนะคะ ต่อไปค่ะ ซื้อมะม่วงสามสิบหกบาทได้มะม่วงสามสิบหกคูณสิบ ส่วนด้วยหกสิบเท่ากับ ผลนะคะ เด็กๆ และตอบดังนั้นอู้ซื้อมะม่วงสามสิบหกบาทจะได้ มะม่วงหกผลนะคะ เด็กๆ ตอบหกผลค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ ในการเข้าสู่เนื้อหานะคะ คุณครูมีคลิปมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนเราพบกันเพื่อเรียนรู้คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าบทที่สี่บัญญัติไตรยางศ์นะคะการเรียนรู้ของเราในครั้งนี้เราจะเรียนรู้การแสดงวิธีหาคำตอบโจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะ ตลอดการเรียนรู้ในครั้งนี้คุณครูเชื่อมั่นว่าเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้นักเรียนจะสามารถเขียนแสดงวิธีหาคำตอบโจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์ได้นะคะ หากนักเรียนพร้อมเพื่อการเรียนรู้ในครั้งนี้เราไปเริ่มที่การอ่านโจทย์ปัญหาและทำความเข้าใจไปพร้อมๆกับคุณครูกันนะคะ ต้นกล้าใช้สีสองกระป๋อง ในการทาผนังห้องเรียนสี่สิบตารางเมตร ถ้าต้นกล้าใช้สีห้ากระป๋อง ต้นกล้าจะทาผนังห้องเรียนได้กี่ตารางเมตร นักเรียนมาช่วยต้นกล้าหาคำตอบ ด้วยการตอบคำถามของคุณครูต่อไปนี้ด้วยกันด้วยนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ
ต้นกล้าทาสีผนังห้องเรียนได้กี่ตารางเมตรครับ
แล้วสิ่งที่โจทย์บอกมีอะไรบ้างคะ
ต้นกล้าใช้สีสองกระป๋อง ในการทาผนังห้องเรียน สี่สิบ ตารางเมตร ต้นกล้าใช้สีห้ากระป๋องครับ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะต้นกล้า นักเรียนทุกคนตอบคำถามได้ตรงตามต้นกล้านะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ นักเรียนคะ ต้นกล้าใช้สีสองกระป๋อง ทาผนังห้องเรียนได้กี่ตารางเมตรคะ ตอบคำถามคุณครูพร้อมต้นกล้าด้วยนะคะ
สี่สิบ ตารางเมตรครับ
ถ้าต้นกล้าใช้สีหนึ่งกระป๋องจะทาผนังห้องเรียนกี่ตารางเมตร
สี่สิบส่วนสองตารางเมตรครับ
ถ้าต้นกล้าใช้สีห้ากระป๋องจะทาผนังห้องเรียนกี่ตารางเมตรคะ หาได้อย่างไรคะ
หนึ่งร้อย ตารางเมตรครับ หาได้จาก ห้า คูณเศษ สี่สิบ ส่วนสอง ผลคูณเท่ากับ หนึ่งร้อย ตารางเมตรครับ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ต้นกล้า นักเรียนคะ เรามาดูการเขียนแสดงวิธีทำและคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ ต้นกล้าใช้สีสองกระป๋องทาผนังห้องเรียน สี่สิบ ตารางเมตร ถ้าต้นกล้าใช้สีหนึ่งกระป๋องจะทาผนังห้องเรียนได้ เศษ สี่สิบ ส่วนสอง เท่ากับ ยี่สิบ ตารางเมตรนะคะ ต้นกล้าใช้สีห้ากระป๋องทาผนังห้องเรียนได้ ห้า คูณ เศษ สี่สิบ ส่วนสอง ผลคูณเท่ากับ หนึ่งร้อย ตารางเมตร ดังนั้น ต้นกล้าใช้สีห้ากระป๋องทาผนังห้องเรียนได้ หนึ่งร้อย ตารางเมตร เขียนแสดงคำตอบ หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะคะ นักเรียนคะ หนึ่งร้อย ตารางเมตร เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่ นักเรียนมีวิธีพิจารณาอย่างไร เราไปดูพร้อมๆกับต้นกล้ากันนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าวิธีพิจารณา หนึ่งร้อย ตารางเมตร เป็นคำตอบที่ถูกหรือไม่ของต้นกล้าเขียนแสดงดังนี้นะคะ เพราะถ้าต้นกล้าใช้สีสองกระป๋อง ทาผนังห้องเรียนได้ สี่สิบ ตารางเมตร ถ้าต้นกล้าใช้สีหนึ่งกระป๋อง ทาผนังห้องเรียนได้ ยี่สิบ ตารางเมตร ถ้าต้นกล้าใช้สีสี่กระป๋อง ทาผนังห้องเรียนได้ แปดสิบ ตารางเมตร ดังนั้น ถ้าต้นกล้าใช้สีห้ากระป๋อง นักเรียนก็จะเห็นว่าสีหนึ่งกระป๋องทาได้ ยี่สิบ ตารางเมตร สีสี่กระป๋องทาได้ แปดสิบ ตารางเมตร ทาผนังห้องเรียนด้วยสีห้ากระป๋อง จะได้ ยี่สิบบวกแปดสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าวิธีการตรวจสอบว่าหนึ่งร้อยตารางเมตรเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่นั้นเราตรวจสอบได้เช่นเดียวกับต้นกล้าเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะ เรามาวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเพื่อที่เราจะเขียนแสดงวิธีทำและหาคำตอบตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบในโจทย์ปัญหาข้อนี้ด้วยกันต่อเลยนะคะ นักเรียนอ่านเพื่อทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาพร้อมคุณครูด้วยนะคะ ข้าวสาร ห้ากิโลกรัม ขุนหุงข้าวรับประทานได้ ยี่สิบห้า มื้อ ถ้าข้าวสาร สิบหก กิโลกรัม ขุนจะหุงข้าวรับประทานได้กี่มื้อ นักเรียนช่วยตอบคำถามและหาคำตอบพร้อมๆกับขุนด้วยนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ
ขุนจะหุงข้าวรับประทานได้กี่มื้อครับ
แล้วสิ่งที่โจทย์บอก มีอะไรบ้างคะ
ข้าวสารห้ากิโลกรัม ขุนหุงรับประทานได้ยี่สิบห้ามื้อ ข้าวสารสิบหกกิโลกรัมครับ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะขุน นักเรียนทุกคนตอบคำถามได้ตรงกับที่ขุนตอบนะคะ เยี่ยมมากค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนตอบคำถามช่วยขุนด้วยนะคะ ข้าวสาร ห้ากิโลกรัม หุงรับประทานได้กี่มื้อคะ
ยี่สิบห้ามื้อครับ
ถ้าข้าวสาร หนึ่งกิโลกรัม ขุนจะหุงรับประทานได้กี่มื้อคะ
เศษยี่สิบห้าส่วนห้าเท่ากับห้ามื้อครับ
ถ้าข้าวสาร สิบหกกิโลกรัม ขุนจะหุงรับประทานได้กี่มื้อ หาได้อย่างไรคะ
แปดสิบมื้อครับ หาได้จาก หกสิบคูณยี่สิบห้าส่วนห้า ผลคูณเท่ากับแปดสิบมื้อครับ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะขุน นักเรียนทุกคนด้วยนะคะ ที่ช่วยขุนตอบคำถาม นักเรียนคะ เรามาดูการเขียนแสดงวิธีทำและคำตอบไปพร้อมๆกับขุนเลยนะคะ วิธีทำข้าวสาร ห้ากิโลกรัม ขุนหุงรับประทานได้ ยี่สิบห้า มื้อ ถ้าข้าวสาร หนึ่งกิโลกรัม ขุนจะหุงรับประทานได้ เศษ ยี่สิบห้าส่วนห้า เท่ากับ ห้า มื้อ ถ้าข้าวสาร สิบหกกิโลกรัม ขุนจะหุงรับประทานได้ สิบหกคูณเศษ ยี่สิบห้าส่วนห้า เท่ากับ แปดสิบ มื้อ ดังนั้น ข้าวสาร สิบหกกิโลกรัม ขุนจะหุงรับประทานได้ แปดสิบ มื้อ เขียนแสดงคำตอบ แปดสิบ มื้อนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ แปดสิบ มื้อ เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่ มีวิธีพิจารณาอย่างไร นักเรียนไปดูแนวทางการพิจารณาว่า แปดสิบ มื้อเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่ของขุนกันนะคะ
ได้ครับ แปดสิบ มื้อเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ เพราะข้าวสาร ห้า กิโลกรัม ขุนหุงรับประทานได้ ยี่สิบห้า มื้อ ข้าวสาร หนึ่ง กิโลกรัม ขุนหุงรับประทานได้ ห้า มื้อ ถ้าข้าวสาร สิบ กิโลกรัม ขุนหุงรับประทานได้ ห้าสิบ มื้อ ถ้าข้าวสาร สิบห้า กิโลกรัม ขุนหุงรับประทานได้ เจ็ดสิบห้า มื้อ ดังนั้นข้าวสาร สิบหก กิโลกรัม ขุนหุงรับประทานได้ ห้า บวก เจ็ดสิบห้า เท่ากับ แปดสิบ มื้อครับ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะขุน นักเรียนคะ การตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบ เป็นวิธีที่คุณครูย้ำให้นักเรียนทุกคนเมื่อได้คำตอบแล้ว นักเรียนตรวจสอบความถูกต้องด้วยนะคะ เรามาอ่านโจทย์ปัญหาเพื่อทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาข้อนี้ไปพร้อมๆกับคุณครูกันนะคะ ออมสินซื้อน้ำดื่มสี่ขวด เป็นเงินสามสิบสองบาท หากออมสินต้องการซื้อน้ำดื่มหกขวด ออมสินต้องจ่ายเงินกี่บาท นักเรียนช่วยออมสินหาคำตอบและตอบคำถามต่อไปนี้ด้วยนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ
ออมสินต้องจ่ายเงินกี่บาทค่ะ
แล้วสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะ
ออมสินซื้อน้ำดื่มสี่ขวด เป็นเงินสามสิบสองบาท ออมสินต้องการซื้อน้ำดื่มหกขวดค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ออมสิน และนักเรียนทุกคนที่ช่วยตอบคำถามพร้อมออมสินด้วยนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ คุณครูยังมีคำถามที่อยากให้นักเรียนช่วยออมสินตอบ ดังนี้นะคะ ออมสินซื้อน้ำดื่มสี่ขวด เป็นเงินกี่บาทคะ
สามสิบสองบาทค่ะ
ถ้าออมสินซื้อน้ำดื่มหนึ่งขวด จะเป็นเงินกี่บาทคะ
เศษสามสิบสองส่วนสี่บาทค่ะ
ออมสินซื้อน้ำดื่มหกขวด ออมสินต้องจ่ายเงินกี่บาทคะ
หกคูณเศษสามสิบสองส่วนสี่บาทค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ นักเรียนคะ นักเรียนกดหยุดพักเพื่อเขียนแสดงวิธีทำและคำตอบ อย่าลืมตรวจสอบหรือพิจารณาความถูกต้องของคำตอบด้วยนะคะ เรียบร้อย นักเรียนมากดเล่นต่อเพื่อเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถเขียนแสดงวิธีทำและเขียนแสดงคำตอบ พร้อมทั้งมั่นใจในคำตอบของตนเองแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่านักเรียนจะตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบเสมอ เราไปตรวจสอบพร้อมๆกับออมสินกันนะคะ วิธีทำ ออมสินซื้อน้ำดื่มสี่ขวด เป็นเงินสามสิบสองบาท ถ้าออมสินซื้อน้ำดื่มหนึ่งขวด จะเป็นเงินเศษสามสิบสองส่วนสี่เท่ากับแปดบาท ออมสินซื้อน้ำดื่มหกขวด ออมสินต้องจ่ายเงินหกคูณแปดเท่ากับสี่สิบแปดบาท ดังนั้นหากออมสินซื้อน้ำดื่มหกขวด ออมสินจ่ายเงินสี่สิบแปดบาท เขียนแสดงคำตอบสี่สิบแปดบาทนะคะ เยี่ยมมากค่ะ นักเรียนตรวจสอบความถูกต้องตามนี้นะคะ นักเรียนคะ สี่สิบแปดบาท เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่ นักเรียนมีวิธีพิจารณาอย่างไร นักเรียนไปดูวิธีการพิจารณาคำตอบนี้ของออมสินพร้อมๆกับครูกันนะคะ ออมสินพิจารณาอย่างไรคะ ออมสินช่วยแสดงให้คุณครูและเพื่อนๆได้ตรวจสอบด้วยนะคะ
ได้ค่ะ สี่สิบแปด บาทเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เพราะถ้าซื้อน้ำดื่มสี่ขวดต้องจ่ายเงิน สามสิบสอง บาท ถ้าซื้อน้ำดื่มสองขวดต้องจ่ายเงิน สิบหก บาท ดังนั้นออมสินซื้อน้ำดื่มหกขวด ต้องจ่ายเงิน สามสิบสอง บวก สิบหก เท่ากับ สี่สิบแปด บาทค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ออมสินเป็นวิธีการหนึ่งในการตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอ สนุกใช่ไหมคะ ค่ะ จากการที่เราได้เรียนผ่านคลิปวิดีโอแล้วนะคะเด็กๆ เราก็จะสังเกตเห็นนะคะว่าการแสดงวิธีการหาคำตอบโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะ อาจทำได้ดังนี้นะคะ บรรทัดที่หนึ่งค่ะ เขียนความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสิ่งสองสิ่งตามโจทย์กำหนด โดยให้จำนวนของสิ่งที่ต้องการหาไว้ทางขวามือนะคะ เด็กๆ และบรรทัดที่สองค่ะ หาจำนวนของสิ่งที่ต้องการหาทางขวามือนะคะ โดยให้จำนวนของสิ่งที่อยู่ทางซ้ายเป็นหนึ่งหน่วยนะคะเด็กๆ ค่ะ บรรทัดที่สามค่ะ หาจำนวนของสิ่งที่อยู่ทางขวาตามที่โจทย์ต้องการได้เลยค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ คุณครูนะคะก็จะอยากฝากให้เด็กๆนะคะ ได้ไปทำแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสี่ นะคะ หน้า สิบสาม นะคะ เด็กๆ ให้ทำข้อ สี่ ถึงข้อ หก นะคะ เด็กๆ ค่ะ เรามาสรุปความรู้ที่ได้จากเรื่องนี้ด้วยกันนะคะ เด็กๆ สรุปนะคะ การเขียนแสดงวิธีหาคำตอบโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์อาจทำได้ดังนี้นะคะ หนึ่งค่ะ เขียนความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสิ่งสองสิ่งตามที่โจทย์กำหนดให้นะคะ เด็กๆ โดยให้จำนวนของสิ่งที่ต้องการหาไว้ทางขวามือของเรานั่นเองนะคะ บรรทัดที่สองค่ะ หาจำนวนของสิ่งที่อยู่ทางขวา โดยให้จำนวนของสิ่งที่อยู่ทางซ้ายเป็นหนึ่งหน่วยนะคะ เด็กๆ และบรรทัดที่สามค่ะ หาจำนวนของสิ่งที่อยู่ทางขวาตามที่โจทย์ต้องการนะคะ เด็กๆ สำหรับ อี พี ที่แปด นี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนไม่เข้าใจนะคะ หนูสามารถกลับมาดูซ้ำในวิดีโอนี้ได้แล้วแล้วก็ศึกษาในเนื้อหาในหนังสือเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอ้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ